เรื่องราวของคอนเทนต์ในวันนี้ก็อยู่กันในโหมดใหม่นะครับ Fortune Favor นั่นเอง ใครที่เล่น Golden มาตั้งแต่แรกๆ ก็จะเป็นแบบนี้ประจำอยู่แล้วนะ ช่วงกลางๆเซตเกมจะยัดโหมดนี้เข้ามาให้เล่นนั่นเองนะครับ เป็นโหมดบันเทิงโหมดที่มันจะรวยเวอร์เวอร์ทำอะไรเวอร์เวอร์ได้ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณคนที่ส่งคลิปนี้มาให้ผมด้วยนะคือคุณวันมอนั่นเองนะครับ เป็นคอนเทนต์ของ The Cool เทรดรุ้งนั่นเอง ซึ่ง The Cool เทรดรุ้งเนี่ยผมเคยทำไว้เป็นคลิปอะนะ ตั้งแต่ช่วงเซตนี้มาใหม่ๆเลย น่าจะประมาณ 2 เดือนได้แล้วมั้ง คือตอนนั้นผมค่อนข้างจะว้าวกับ trait ความสามารถแบบนี้มากๆนะครับ ที่จะชนะเกมเลย ถ้าเกิดเรา roll ครบ 3 ดาว 5 ตัวของ comp มันนั่นเองนะครับโคตรจะบ้านะ เป็น trait ที่ผมเพิ่งเคยเจอนี่แหละตั้งแต่เล่น TFT เล่น Golden มานะ คือผมค่อนข้างชอบนะมันเท่ดีนะครับ มันให้ความรู้สึกเหมือนตอนที่ผมเล่นการ์ดยูกิแล้วจั่วเอ็กโซเดียครบ 5 ตัวอะไรประมาณนั้นนะทุกคน โอเคก็ตอนนี้คุณวันมอเขาได้ทำการ roll นะครับเพื่อที่จะหาตัว The Crew 3ดาวให้ได้ก่อนสักอย่างน้อยตัว 2 ตัวนะ เพื่อที่จะได้ roll ฟรีแล้วก็ roll ด้วยอัพเวลด้วยจากความสามารถของเทด The Crew นั่นเองนะครับตอนนี้เหมือนเขาจะยังทำไม่ได้สักตัวหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเขาจะทำได้ตอนไหนแล้วตอนนี้ก็จบ stage 2เรียบร้อยนะครับแต่ว่าตัว The Crew นี่ออกมาค่อนข้างเยอะนะบวกกับไอเกม Fortune Favor เนี่ยทุกคนจะได้ตัว 5 บาท หรือไม่ก็ตัว 4 บาทกันตั้งแต่เริ่มเกมอยู่แล้ว เขาได้มาเป็นตัวของ TF นะครับหรือว่า Twisted Fate นั่นเองก็เลยทำให้เขาสามารถมาเล่น comp The Crew ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าตัว The Crew ถ้าเกิดเรามีเยอะในบอร์ดมันก็จะยิ่งเก่งนั่นเองนะครับได้ทั้งความตีเร็วได้ทั้งอะไรต่างๆนานานะครับและยิ่งกลายเป็น 3 ดาวเมื่อไหร่มันก็จะยิ่งเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะก็ช่วงต้นเกมเขาทำเลือดมาได้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับเหลือ 88 ก็อาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้างเพราะว่า comp The Crew มันก็ไม่ได้ค่อยเก่งอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วครับเพราะถ้าเกิดไอ้ comp เนี่ยมันเก่งเวอร์นะมันจะ OP เกินไปเว้ยแล้วถ้าเกิดมันเก่งแบบเวอร์เวอร์เลยใช่ไหมต้นเกมชนะได้หมดกลางเกม roll hit 3 ดาวแล้วยังชนะได้อีก แล้วพอเข้า late game ไปทำ5บาท 3 ดาว TF 3 ดาวอะไรเงี้ยบวกกับตัว The Crew 3 ดาวให้ครบ 5 ตัวชนะเกมเลยมันก็จะเก่งเกินไปอะเนาะเกมมันเลยปรับมาให้เป็นแบบว่าทรงๆ ไม่ได้เก่งมากช่วงต้นเกมกลางเกมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมุติเรา roll ครบ 4 ตัวเมื่อไหร่บอกเลยว่าช่วงนั้นแหละมันจะเก่งมากๆเลยนะครับใน comp The Crew นะแต่ถ้าเกิดเป็น 5 ตัวครบเมื่อไหร่ก็นั่นแหละ GG เกมนั้นเลยโอเค ตอนนี้เขาก็ roll เพิ่มนะครับ ก็ได้มาค่อนข้างจะเยอะอยู่ แต่ว่ายังไม่ฮิตสักตัวหนึ่งนะ ก็หวังนะครับว่าช่องมันจะแจก dupe มาให้นะครับ เพราะโหมดเนี้ยมันจะมีช่องมาแจกของเรื่อยๆอยู่แล้วนะมันคือโหมด Fortune Favor นั่นเองนะ แต่ว่าบอร์ดเขาก็นั่นแหละมีแพ้บ้างสลับชนะบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ารอบนี้เขาจะ roll hit หรือเปล่านะ เพราะว่ามันเป็น timing ที่ควรจะ roll hit ได้แล้วนะครับ เพราะถ้าเกิดเรา roll hit ครบ 2 ตัว 3 ดาวนะ มันจะได้ roll ฟรีด้วย แล้วก็ได้การ roll 1ครั้งได้ EP 1หน่วย ก็เหมือนเรา roll 1บาทเท่านั้นเองครับ มันค่อนข้างจะได้ value ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดเรา roll hit ไวเนาะ รอบนี้เขาเจอเป็นซีเวียเพิ่มมาอีก แต่เหมือนจะยังไม่ฮิตสักตัวนะครับ ก็คิดว่ารอบหน้าเนี้ยต้องฮิตได้แล้ว เพราะว่าขาดอีกแค่อย่างละ2ตัวเท่านั้นนะ แต่ว่ารอบหน้าก็เหมือนจะมีช่องมาแจกของนะ เพราะว่ามันจะมาทุกๆรอบประมาณหลังวงล้ออะไรเงี้ย แล้วรอบนี้เขาฮิตไปแล้วไง ได้ dupe มา 2 อันแน่เลยจากช่องนะครับ ก็เรียบร้อยฮิตไปเรียบร้อย ตอนนี้ก็ได้มาประมาณ 2 ตัว ซึ่งก็น่าจะต้องขึ้นไปเวล7ต่อเพื่อที่จะ roll ให้ครบอีก 2 ตัวนั่นเองก็คือเชนกับซิกนั่นเองนะแล้วถ้าเกิด roll ครบอีก 2 ตัวนี้บอกเลยว่าบอร์ดเก่งแน่นอนนะครับ comeback ได้แน่ๆช่วงนั้นแล้วเข้าไปถึง late game ได้ขึ้น 10 ได้ roll TF ให้ครบ 3 ดาวได้ก็ชนะเกมไปเลยนั่นเองนะครับแล้วรอบนี้ได้มาเป็นตัวของเชนเพิ่มอีก 1 ตัวก็ค่อนข้างจะดีอยู่นะและเหมือนเขาจะยังไม่อยากขึ้น 7 นะครับเขาเลยตัดสินใจ roll ที่เลเวล 6 นี่แหละไม่ขึ้นเวล 7 นะครับแล้วได้ซิกเพิ่มมาเชนขาดอีกประมาณ 3 ตัวนะครับไอ้ step การ roll แบบนี้ผมก็อยากให้แนะนำนะทุกคนลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับก็คือตัดตัวใน pool ออกอย่างเช่นแบบเราจะหาตัว 2 บาทเราก็พยายามซื้อตัว 2 บาทที่มันขึ้นมาใน shop เราอะมาไว้ใน bench ก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดเจอตัวที่เราต้องการเมื่อไหร่เราค่อยขายพวกนั้นทิ้งนะมันจะทำให้มีโอกาสเจอเยอะมากยิ่งขึ้นถึงจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็เหอะโอกาสอาจจะเพิ่มมาสักประมาณ 0.5% อะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันจะตัดตัวใน pool ออกนะมันก็เลยมีโอกาสมากขึ้นมาแต่ผมก็ไม่รู้เปอร์เซ็นต์เป๊ะๆหรอกอะ <laughs> แต่ก็ยังดีก็ไม่ทำอะเนาะแต่ถ้าเกิดขี้เกียจก็ซื้อๆ roll ๆไปครับไม่ต้องไปซีเรียสมากหรอกยังไงมันก็อยู่ที่ดวงอยู่แล้วโอเค augment ที่ 3 เขาเลือกหยิบมาเป็น Dual Q นะครับได้มาเป็นตัวของเกวน2ตัวขายไปเลยครับเพราะว่าไม่ได้ใช้นั่นเองนะตอนนี้เขาขึ้น 7 มาเลยนะครับไม่อยู่เลเวล6แล้วขึ้นเวล7ดีกว่านะครับมีโอกาสหาซิกได้ด้วยนะเพราะว่าตอนเวล7อ่ะมีโอกาสเจอตัว 3 บาทเยอะที่สุดนะเพราะว่าไอตัว The Crew ถ้าเกิดเราขึ้นเวลไปเยอะเท่าไหร่มันก็ยังมีโอกาสเจอตัว The Crew เท่าเดิมนะครับไม่ได้ลดน้อยลงแต่ก็ถ้าเกิดขึ้นเวลมันก็จะมีโอกาสเจอเยอะมากยิ่งขึ้นไงเพราะซิกมันเป็นตัว 3 บาทแล้วเนาะโอเครอบนี้เขาก็ roll ต่อนะครับเงินก็ค่อนข้างจะมีอยู่เขาทำช่วงต้นเกมมาได้ดีอยู่นะเก็บเงินอะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้ช่วงกลางเกมมีเงินพอที่จะ roll นู่น roll นี่แล้วมันบวกกับเกมมันเป็นโหมดช่องอ่ะผมไม่น่าจะต้องพูดเรื่องการเงินหรอกมั้ง <laughs> มันน่าจะรวยกันทุกคนอยู่แล้วนะไม่น่าพูดหรอกไอ้เรื่องการเงินเนี่ย <laughs> เอาไว้เป็นหมวดธรรมดาเดี๋ยวค่อยพูดแล้วกันไอ้เรื่องหมวดเทคนิคการเก็บเงินอะไรเงี้ยอันนี้หมวดช่องคืออยากทำอะไรทำไปครับยังไงมันก็ได้เงินจากช่องฟรีๆอยู่แล้วยังไงก็รวยแน่นอนนะครับ5 บาท 3 ดาวคือมีให้เห็นทุกเกมอยู่แล้วเนาะมันเป็นโหมดบันเทิงครับ มาดูนะครับรอบนี้จะฮิตหมดหรือเปล่าเพราะว่าช่องมาแจกของอีกแล้วนะครับได้เงินเพิ่มมาอีกประมาณเกือบ20 บาทได้เลยมั้งแล้วก็ได้ roll ฟรีทุก turn อยู่แล้วจาก The Crew นะครับอ่ะ roll ดูรอบนี้ผมว่าน่าจะต้องฮิตแล้วแหละรวยขนาดนี้ไม่ฮิตก็ไม่รู้ว่าไงแล้วเจอซิกเพิ่มมาอีก1ตัวแล้วขาดอีกแค่2ตัวเท่านั้นสำหรับซิกส่วนเชนก็ขาดอีกแค่ตัวเดียวนะแล้วเจอเกวนอีกแล้วครับใน shop <laughs> เพิ่งขายไป2ตัวถ้าเกิดเก็บไว้คือเกวน2ดาวไปเลยตอนเวล7แต่ว่า <laughs> เขาไม่ได้เล่นนะครับมันเป็น comp The Crew ไม่มีสล็อตให้ใส่เกวนนั้นแล้วเรียบร้อยครับตอนนี้คือฮิตเชนไปก่อนแล้ว1ตัวเรียบร้อยเหลือแค่ซิกอีก2ตัวเท่านั้นนะครับหวังว่าจะฮิตก่อนรอบ stage 5นะเพราะว่าถ้าเกิด The Crew มันฮิตก่อน stage 5มันจะเป็นอะไรที่เก่งมากๆนะแต่ผมก็ไม่รู้อีกแหละว่าไอ้โหมด Fortune Favor แบบเนี้ยโหมดบันเทิงแบบเนี้ยไอ้ The Crew เนี่ยมันจะแบกช่วงท้ายเกมได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดเราไม่ทำแบบพวก3ดาวครบทุกตัวอะไรเงี้ยช่วงท้ายเกมผมว่าอาจจะชนะได้ยากว่ะเพราะว่าโหมดธรรมดามันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นอยู่แล้วนะสำหรับไอ้ The Crew นะครับโอเครอบนี้เขาได้ช่องเอ้ยไม่ได้ไม่ใช่ได้ช่องได้เงินจากช่องอีกแล้วเพราะว่าเขาเลือดลดต่ำกว่า50หน่วยนะครับมันก็เลยมีช่องมาแจกของเพิ่มอีกนั่นเองอันนี้ก็ได้มาเป็นซิกขาดอีกแค่ตัวเดียวนะผมว่าเขาน่าจะ roll hit ตอนนี้แล้วเจอ TF มาด้วยนะครับจากใน shop ค่อนข้างจะดวงดีนิดนึงนะ 1% นะครับเจอมาเป็น TF โอเค roll ครับขาดซิกอีกแค่1ตัวแต่เหมือนจะยังไม่ฮิตนะครับใช้เงินไปค่อนข้างเยอะเลยตรงนี้หาซิกไม่เจอนะครับอีกแค่ตัวเดียวเหมือนเกมจะหมาหรือเปล่าตานี้เพราะว่าถ้าเกิด stage 5ยังไม่ฮิตอยู่แบบนี้คือมีโอกาสที่จะแพ้สูงมากนะครับบอร์ดคนอื่นเขาก็รวยอ่ะแต่ว่าไอตัวมอไฟนี่คือเอาเรื่องอยู่นะไอเชี่ยน่าจะยืนได้ทั้งวันแน่นอนอ่ะ <laughs> ของแสง2ชิ้นน่ะได้ตายก็ไม่รู้ว่าไงแล้วไม่น่าตายหรอกครับช่วง stage 4ของแสง2ชิ้น3ดาวแบบนี้ยืนได้ยันลูกบวชโอเคชนะไปได้นะครับแต่ว่า TF นี่คือทำ damage เยอะสุดเลยนะโอเคมาดูครับรอบนี้จะฮิตหรือเปล่าแล้วเรียบร้อยครับฮิตไปแล้วขาดแค่ TF ตัวเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับ The Crew 3 ดาวแต่เหมือนเขาจะเผลอขาย TF ทิ้งไปหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดคือเขาเจอ TF ใน shop นะแต่ตอนนี้ทำไม TF เหลือแค่ตัวเดียว <laughs> ผมว่าน่าจะมือลั่นขายไปแน่เลยวะ <laughs> ใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดคือมีจริงๆนะผมเห็นเขาซื้อมาอยู่นะครับนี่แหละครับข้อเสียของไอ้เทคนิคซื้อตัดตัวใน pool ที่ผมพูดไปตอนแรกอะ <laughs> มือลั่นขายตัวที่ใช้ผมเป็นบ่อยเว้ยช่วงที่รีบๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจแบบใช้เฉพาะตอนช่วงทำ5บาท3ดาวอะไรแบบนั้นดีกว่าถ้าเกิด roll ปกติผมชิวๆเรื่อยๆดีกว่าไม่ฮิตก็ไม่ฮิตช่างแม่ง <laughs> แต่จริงๆทำมันก็ดีแหละแต่ต้องแบบมีสติดีๆนะไม่ใช่ว่ามือลั่นแบบเขาแบบนี้นะครับเรียบร้อยเลย <laughs> โอเคแต่เหมือนว่าช่วง stage 5นี้เริ่มจะแพ้แล้วหรือเปล่าแต่น่าจะยังชนะบ้านนี้ได้อยู่โอเคเพราะว่าเขา roll hit ไวด้วยแหละ stage 5มันก็เลยทำให้ชนะได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ฮิต4ตัวแบบนี้คือแพ้แน่นอนแต่โหมดบันเทิงอ่ะผมไม่รู้ว่ามันจะแพ้หรือเปล่านะครับเพราะว่าคนอื่นเขาก็รวยอ่ะไปเวล10แล้วอ่ะดูดิคนนี้ไปเวล10แล้วทุกคนเก็บตัว5บาทจะครบแล้วนะไอ้เหี้ยถ้าเกิดเขาได้ dupe มานั่นเซราฟีนน่าจะ3แล้วนะ <laughs> ขาดอีกแค่ตัว2ตัวเองนะบ้าเกินนะครับมันเป็นโหมดบันเทิงอะเนาะมันก็เลยรวยนะส่วนในรอบวงเขาหยิบมาเป็นอนิมานะครับไม่ใช่อนิมาดิมันเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นไอ้นี่สปิริตวิเศษก็เมื่อก่อนมันเป็น item artifact ไงไอ้สปิริตวิเศษเนี่ยเมื่อก่อนนะมันจะมี redemption อยู่หลายคนอาจจะมาเล่นไม่ทันหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่ผมว่าน่าจะเล่นตั้งแต่เซต13กันแล้วไหม น่าจะมาเล่นตั้งแต่ช่วงนั้นกันละมั้งส่วนใหญ่เลยเนาะโอเครอบนี้ได้มาเรียบร้อยครับสำหรับ dupe ทองแล้วเขาก็ขึ้น9มาได้แล้วนะครับก็พยายามจะขึ้นเวล10ให้ได้อยู่ขาดเงินอีกประมาณ50 บาทได้นะจริงๆมันขึ้นได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าขึ้นไปตอนนี้มันก็ไม่มีเงินเลยไม่มีเงิน roll อยู่ดีเขาน่าจะไปเล่นหลัง creep หรือเปล่าถ้าให้ผมเดานะไปเล่นหลัง creep น่าจะดีที่สุดนะครับเพราะว่า มีเงิน roll ด้วยแล้วก็ขึ้น 10 ได้ด้วยนะครับอาจจะมีเงิน roll สักประมาณ 40-50 บาทได้เลยนะแต่ว่ามันเริ่มจะแพ้แล้วครับแล้วเจอเป็นลีโอน่า3ดาวตรงนี้ก็เลยไม่ไหวนะครับโดนเลยเลือดเหลือประมาณ2ชีวิตเท่านั้นแต่ถ้าเกิดมีคนทำ5บาท3ดาวได้คือจบเลยนะครับสู้ไม่ได้แน่นอนแต่ไม่รู้ว่าเขาฮิตไปหรือยังแต่ให้เดาก็น่าจะใกล้ฮิตแล้วแหละเวล10โคตรไวบวกกับมี dupe ทองอยู่แล้วด้วยนะครับอาจจะฮิตไปแล้วนะแต่ผมยังไม่ได้กดส่องให้ดูนะครับโอเคแล้วรอบนี้เหมือนจะสู้บอร์ดนี้ได้ไหมตัว damage ตายไปหมดแล้วนะครับโดนวรัตยิงตายหมดเลยเหลือแค่มอลไฟของแสง2ชิ้นแต่ว่าไอของแสง2ชิ้นนี้มันไม่ได้กัน damage กายภาพนะครับมันเป็นของกัน damage เวทมันได้เกาะเวทอ่ะมันได้เกาะเวททั้ง2ชิ้นเลยนะไม่มีของที่ได้เป็นเกาะกายภาพเลยก็เลยไม่ไหวนะครับรับ damage วรัตไม่ไหวโดน damage ไปประมาณ 12,000 เลย top 4เรียบร้อยครับสำหรับเกมนี้ก็ถือว่าชนะแล้วแต่ว่าจะได้ที่1หรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าแล้วเรียบร้อยไงเซลฟีน3ดาวไปแล้วจริงด้วยนะครับตามคาดอย่างที่ผมบอกเลยว่ามันรวยอ่ะแล้วคนนี้ก็ใกล้จะฮิตพวกตัว5บาทแล้วอย่างเช่นแบบไอ้ไซล่าลีซินอะไรพวกนั้นนะครับแต่ว่าข้อดีของอย่างหนึ่งก็คือทุกคนลองสังเกตไหม คนที่ทำ5บาท3ดาวเขาไม่ได้เก็บ TF ไปเลยนะครับ มีโอกาสเจอโคตรเยอะเพราะผมบอกเลยว่าตัดตัวใน pool ออกไปแบบนี้แหละเห็นปะเห็นปะเขากด roll แป๊บๆเจอแป๊บๆเจอเพราะว่าคนอื่นมันตัดตัว5บาทออกไปให้เยอะแล้วเว้ยเขาก็เลยแบบโอกาสเจอโคตรเยอะและเรียบร้อยฮิตไปเลย2ตัวมี dupe ทอง <laughs> คนในห้องนี้ไม่ได้จะรู้ไงโดนดิปะเป็นเรื่องเลยอย่างนี้นี่แหละครับถ้าเกิดผมแนะนำจริงๆนะถ้าเกิดไปเล่นโหมดเนี้ยพยายามส่องคนอื่นบ่อยๆนะแล้วก็ดูว่าเขาจะทำ The Crew 3ดาวแบบนี้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดเขาจะทำก็ซื้อ TF ตัดไว้เยอะๆนะอย่างน้อยสัก2ดาวเนี่ยมีโอกาสฮิตยากแล้วแต่ถ้าเกิดไม่ซื้อเลยก็ภาพจะเป็นประมาณนี้นะครับเกมนี้มันสั้นไปเดี๋ยวผมเอาอีกเกมให้ดูแล้วกันนะครับก็เป็นเกมนี้เลยที่เริ่มมาด้วยencounter ของ Loot Subscription นั่นเองแล้วได้มาเป็น TF ช่วงต้นเกมอีกแล้วตัดภาพมาที่ augment แรกนะครับอันนี้คือเจอเป็นแพนโดล่าอีกแล้วผมว่าเขาหยิบนั่นไง <laughs> ผมสังเกตตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเขาหยิบแต่แพนโดล่าเขาน่าจะเป็น แพนโดล่า enjoyer แน่นอนคือเจอน่าจะหยิบทุกตา <laughs> แต่ผมจะแนะนำก็คือถ้าเกิดหยิบมามันก็ไม่ได้แย่หรอกครับแต่ถ้าเกิดเราแบบ item ดีอะไรอย่างเงี้ยหยิบ augment อื่นที่มันเข้ากับบอร์ดเรามันจะดีมากกว่านะไม่ใช่จำเป็นต้องหยิบทุกตาอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดใจมันรักเป็น Enjoyer Pandora อะไรก็จัดไปครับไม่มีใครห้ามหรอก <laughs> โอเคตอนนี้ก็เหมือนจะเล่นแพ้ช่วงต้นเกมหรือเปล่าเพราะว่าบอร์ดค่อนข้างไม่แข็งเลยนะครับได้เป็น TF ก็จริงแต่ว่า damage มันค่อนข้างจะช้านะมันสู้พวกตัว5บาทตัวอื่นไม่ไหวนะครับอย่างเช่นแบบบ้ามพวกโยนี่อะไรอย่างนี้นะสู้ไม่ได้นะครับ damage มันต่างกันแต่ถ้าเกิดคนอื่นได้มาเป็นตัว5บาท backline เหมือนกันก็อาจจะมีโอกาสชนะได้อยู่เพราะว่า TF เขาของแน่นเลย อันนี้เขาก็แวะ roll นะครับตอนที่เลเวล4เพราะว่าเขาเงินเกิน50แล้วก็เลย roll หาตัว The Crew นะครับพยายามจะทำ3ดาวให้ได้ก่อนสัก1ตัวนะตอนนี้ได้มาเป็นมอไฟ2ตัวแล้วก็ซีเวีย2ตัว ตัว The Crew ออกค่อนข้างน้อยนะครับ ในตานี้เหมือนจะไม่เท่าตาที่แล้วที่ตัว The Crew ออกไม่หยุด โอเค แล้วได้เป็นซีเวีย2ดาวมาก่อนนะครับเขายัง stuck อยู่ที่เวล4นะ เพราะว่ามันยังไม่ได้อัพเวลมันก็เลยยังไม่ขึ้นเวลนะครับเพราะถ้าเกิดเรากดอัพเวลสักหนึ่งรอบอะในช่วง stage 2มันจะเป็นเวล5แล้วครับ stage 3 1นะ แต่ถ้าเกิดเราไม่อัพเลยมันก็จะ stuck อยู่เวล4ตอน 3 1นี่แหละ แล้ว 3 1เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เรากด roll เพราะว่าเงินจะเกิน 50 แล้วก็จะหาตัว 1 บาทได้ดีที่สุดในช่วง 3 1นี่นะ ถ้าเกิดใครเล่นตัวพวก 1 บาทดี roll อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดไม่เจอจริงๆก็พยายามอย่า roll ให้เงินต่ำกว่า 30 บาทนะครับ เราขึ้นไป slow roll ตอนเวล5ก็ได้เหมือนกันนะแล้วฮิตไปเป็นมอไฟ2ดาวกับซีเวีย2ดาวไปก่อนนะครับ บอร์ดก็พอที่จะทรงๆได้อยู่แล้วครับในช่วง stage 3เพราะว่าฮิตไปค่อนข้างจะเยอะแล้วนะตัว 2 ดาวนะครับ stage 3ก็น่าจะพอ win streak ได้อยู่และมั้งนะถ้าเกิดไม่เจอแบบพวกบอร์ดเวอร์ๆจริงๆนะครับ stage 3นี้ก็น่าจะ chill แล้ว ก็พยายามเก็บเงินครับ ขึ้นมาเวล6แล้วก็มา roll ก็ได้นะ ถ้าเกิดมันไม่เจอจริงๆในช่วง stage 5นะครับ เพราะว่าตอนเวล6อ่ะเราจะมีโอกาสเจอตัว 2 บาทเยอะสุดใช่ไหมแต่ว่าตัว 1 บาทกับ 3 บาทเราก็มีโอกาสเจอเหมือนกัน เพราะว่าเราจะได้หาเช่นแล้วก็ซิกแล้วก็พวกตัว 1 บาทใน comp The Crew ตอนที่เวล6ก็ได้อยู่นะครับไม่จำเป็นต้อง roll เวล5ก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดคิดว่าบอร์ดไม่ไหวจริงๆก็ roll เวล5แล้วก็ทำให้บอร์ดแข็งก่อนแล้วค่อยขึ้นมาก็ได้นะครับไอตัว comp The Crew ผมไม่รู้ว่าในโหมด rank ช่วงนี้มันเป็น meta อยู่ไหมแต่ให้ผมเดาคือไม่น่าจะเป็นแน่นอนใครที่ยังเล่นเซต15อยู่สามารถ confirm ผมได้นะเพราะผมไม่ได้เข้าไปเล่นนานแล้วมันเบื่อเชื่อผมขี้เกียจเล่น <laughs> ใครเล่นอยู่ก็สามารถ confirm ผมได้นะครับว่าไอ comp The Crew เนี้ยยังเจออยู่ไหมนะแต่ให้ผมเดาคือไม่น่าจะเจอแหละรอบนี้เขาได้มาเป็น dupe 2อันนะครับจากคีปคือค่อนข้างจะดวงดีนิดนึงอันนี้แล้วเหมือนจะทำ1บาท3ดาวได้เลยหรือเปล่า เพราะว่าขาดอีกอย่างละไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับ ตัดภาพมาที่ augment ที่2นะครับ Dual Q อีกแล้วหรือเปล่า <laughs> เหมือนเดิมเลยครับทั้ง 2 เกม Pandora กับ Dual Q เอาจริงๆก็ไม่ได้แย่หรอกแต่รอบนี้ได้มาดีอยู่นะ ได้มาเป็น TF แพ้นะครับ อย่าเผลอลั่นขายแบบเกมที่แล้วก็พอ หยอกหยอกหยอกไปติดแซวซะแล้วอะไรเงี้ยเรา <laughs> แต่ผมก็เป็นทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดเราแบบรีบๆอะบางทีมันลนไงจังหวะแบบรีบๆ roll อะไรเงี้ยไม่ได้สังเกตไงเผื่อไปขายตัวที่ต้องการแล้วผมก็เลยเลิกใช้ไปเลยไอ้เทคนิคนี้ใครที่ดูคลิปผมบ่อยๆ ตอนที่ผมเล่นอะผมจะไม่ค่อยได้ใช้หรอกที่แบบ roll แล้วตัดตัวใน pool อะไรเงี้ยมันบางทีมันลั่นขายไงแล้วมันทำให้เสียคลิปได้เลยนะบางจังหวะผมเลยไม่ทำดีกว่า โอเคก็ stage 4น่าจะพอชนะได้แหละมั้งเพราะว่า บอร์ดก็พอได้อยู่นะมอไฟ3ดาวนะครับน่าจะพอยืนได้อยู่แล้วครับมอไฟ3ดาวช่วง stage 4นี้แล้ว TF คือ damage มันค่อนข้างจะเวอร์อยู่นะช่วงต้นเกมนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว5บาทด้วยแหละ damage ในบอร์ด The Crew มันเวอร์จริงๆนะ damage คือเกือบหมื่นทุกตาเลยที่ผมเห็นแต่รอบนี้ได้เป็นของจากช่องนะครับได้มาเป็นวารัสแต่ว่าวารัสเราไม่ได้ใช้นะน่าจะขายทิ้งนะครับเพราะน่าจะ อยากได้ตัว The Crew มากกว่าถ้าเกิดได้มาเป็น TF นี่มันก็จะยิ้มหน่อยนะแต่ว่าเขาไม่ได้นะครับรอบนี้เขาตัดสินใจขึ้นมาเวล7เลยนะไม่ roll ก่อนเหรอ ให้ผมเดาเขาน่าจะ roll แหละเขาน่าจะ roll ก่อนนะหาซีเวียแล้วก็ซิกเชนให้3ดาวก่อนแล้วค่อยขึ้นเวลนะครับเขาไม่น่าจะ tempo ขึ้นไปเลยนะเขาน่าจะ roll ก่อนโอเคแต่ยังชนะบ้านนี้ได้อยู่เห็นปะ damage TF คือเวอร์เกือบทุกตาเลยนะครับและเรียบร้อยครับฮิตซิเวียไปก่อน1ตัวเขาน่าจะเก็บ dupe ไว้อยู่นะครับ dupe อันนี้น่าจะเอาไปใช้กับซิกหรือไม่ก็เชนมากกว่าแต่เหมือนตอนนี้เขาจะยัง roll อยู่นะครับได้ซิกเพิ่มมาอีก1ตัวแต่ยังไม่เจอเชนเพิ่มอาจเจอเรียบร้อยครับได้เชนเพิ่มมาอีก1ตัวตอนนี้ขาดอีกแค่อย่างละ2ตัวเท่านั้นนะครับก็คือขาดอีกประมาณ3ตัวรวม dupe นะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะฮิตตอนไหนนะครับซึ่งบอร์ดก็น่าจะพอไหวแหละมั้งในช่วง stage 4เนี่ยไม่น่าจะแพ้แบบเต็มบอร์ดอะไรขนาดนั้นนะต่อให้แพ้อย่างน้อยก็น่าจะเหลือประมาณตัว2ตัวก็น่าจะ save เลือดไปจนถึงเวล10ได้อยู่แหละถ้าให้ผมดูจากสถานการณ์ตอนนี้เนาะ ให้ผมเดารอบนี้เขาน่าจะ roll ดาวแน่นอนนะครับอยากจะฮิตแบบเต็มแก่แน่ๆ <laughs> เรียบร้อยครับฮิตเชนไปก่อน1ตัวขาดซิกอีกแค่1ตัวเท่านั้นนะครับ roll ดาวเลยหรือเปล่ายังไงหรือว่ารอก่อนโอเคเขาตัดสินใจรอนะไม่รีบนะครับเขาไม่ใจร้อนนะ รออีก turn หนึ่งแล้วค่อย roll แล้วเรียบร้อยครับรอบนี้ฮิตไปแล้วเพราะว่าเงินมีมากมายก่ายกองขาดซิกอีกแค่1ตัวยังไงก็ฮิตแน่นอนมี dupe อยู่แล้วนะครับก็ยาวๆครับเก็บเงินขึ้นเวลไปเวล10ต่อแต่ว่าระหว่างทางที่ขึ้น10นี่แหละจะเป็นปัญหาแน่นอนนะครับถ้าเกิดมีคนทำ5บาท3ดาวมากระทืบเราบ่อยๆ4บาท3ดาวอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้เราเสียเลือดอาจจะไป roll ตอนเวล10หา TF 3ดาวอาจจะไม่ถึงฝันได้เลยนะมีโอกาสนะครับหวังว่าจะไม่เจอเหตุการณ์แบบนั้นและเหมือนจะปิดได้1คนเรียบร้อยครับบ้านนี้เวล10เหมือนกันนะเหมือนจะเล่นแบบโลภจัดๆนะขึ้น10อย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ตั้งบอร์ดอะไรเลยคือกะไปทำแบบ4บาท5บาท3ดาวอย่างเดียวเลยอันนี้คือเล่นโลภจัดๆ <laughs> โอเคแต่เหมือนจะเจอบ้านนี้แล้วไม่ไหวแน่นอนนะครับเพราะว่าบ้านนี้ค่อนข้างฮิตเลยนะ sniper นะครับมอไฟตัวนี้ไม่น่าจะรับ damage จากตัว snipe ข้างหลังได้แบบยืนได้แน่แล้วเรียบร้อยครับเหมือนจะตายจริงด้วยไม่ไหวจริงๆด้วยครับแพ้ไปเลือดเหลือประมาณ น่าจะต่ำกว่า50แล้วและน่าจะได้ของจากช่องแล้วนะครับรอบนี้เขาน่าจะหยิบเป็นอะไรเอ่ยของที่มีตอนนี้หยิบเป็นตาด้วยโอลิสไหมแล้วเอาไปทุบเล่นดูถ้าเกิดไม่อยากได้ แต่ว่าหยิบไปตีฟโกก็ไม่แย่นะครับเมื่อกี้นี้โอเคได้เป็น TF 2 ดาวเรียบร้อยครับแล้วช่องมาแจกของตรงนี้ได้มาเป็นอะไรเอ่ยของมากมายโอ้โหแจก2ทีเลยเพราะว่าจากรอบธรรมดา1ทีแล้วก็จากเลือดเหลือต่ำกว่า50อีก1ทีนะครับก็เลยทำให้รวยจัดๆใกล้จะขึ้น9ได้เลยนะครับจากเมื่อกี้ที่เวล8ประมาณนิดเดียวตอนนี้ก็ใกล้จะขึ้น9ไปเลยนะครับแล้วเหมือนจะยังสู้ไม่ได้หรือเปล่าไลลา2ดาวตรงนี้โดนหรือเปล่าโดนแอดไหมเรียบร้อยครับสู้ไม่ได้จริงด้วยตอนนี้สถานการณ์เริ่มไม่สู้ดีแล้วครับทุกคนเพราะว่าเริ่มจะสู้บอร์ดคนอื่นไม่ไหวแล้วนะ The Crew มันมาได้แค่นี้จริงๆครับเพราะว่าบอร์ดคนอื่นเขา value ไปไกล cap board ได้ดีกว่านะ The Crew มัน cap ได้แค่นี้จริงๆนะครับยกเว้นจะ roll TF 3 ดาวนั่นเอง win condition สุดท้ายเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกิดเหตุการณ์นั้นหรือเปล่านะในตานี้นะครับแต่ top pro ไปแล้วก็ถือว่าชนะแล้วแหละเกมนี้ชิวๆไปครับโอเคจบเสร็จ5เรียบร้อยครับกับเงินที่มีอยู่ประมาณ50 บาทน่าจะยังไม่พอที่จะขึ้นเวล10หา TF 3 ดาวแน่นอน โอเคเปิด item มาแบบนี้น่าจะหยิบเป็นเจาะเกาะนะครับเอาเป็นเจาะเกาะให้หมีไปหมีได้ตา sniper ด้วยน่าจะทุบตาด้วยลิสแล้วได้มาเป็นตา snipe ก็ถือว่า perfect อยู่นะและเรียบร้อยไงเจอแล้วด้วยนะครับ5 บาท3 ดาว1คน ถ้าเกิดโดนไป1รอบคือมีโอกาสตายเยอะมากแล้วเราแพ้อยู่หลายบอร์ดด้วยนะครับจากที่ดูกันไปเมื่อกี้แต่ว่ายังไม่เจอบอร์ด5 บาท3 ดาวนะยังพอได้อยู่เจอเป็นบอร์ดของ sniper อีกแล้วรอบนี้จะไหวหรือเปล่านะครับ ก็คิดว่าน่าจะไหวไหมแต่ดูจากทรงแล้วเหมือนจะไม่ว่ะทุกคน <laughs> โดนอีกแล้วหรือเปล่า snipe มันแรงทุกคนไม่น่าจะไหวปะไหวปะยังไงซิกเอาให้ไหมซิกโอ้โหซิกเอาให้ครับเลือดน่าจะเหลือไม่ถึง100แน่นอนทรงนี้เกือบแตกยังดีนะครับถ้าเกิดไปแพ้เมื่อกี้แล้วมาเจอ5 บาท3 ดาวคือแห้งแน่นอนแต่ว่าตอนนี้คือเรามี2ชีวิตไงถ้าเกิดเราเจอ5 บาท3 ดาวรอบนี้เรายังพอแบบว่ามีอีก1ชีวิตเพื่อที่จะพลิกเกมได้อยู่ตอนนี้เขาเหลือเงินประมาณ50 บาทยังไม่ขึ้น10นะครับก็น่าจะรอขึ้นรอบหน้าหรือเปล่า dupe น่าจะมี2อันได้นะครับถ้าเกิดรอถึงรอบเศษ3ได้เอ้ยไม่ใช่เศษ3พูดผิดรอบ6-3ได้แล้วรอบนี้เจอเป็น5 บาท3 ดาวจริงด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดรอบหน้าไปเจออีกบอร์ดหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นบอร์ด snipe ก็โอกาสแตกเยอะมากๆรอบนี้เขาเลยต้องหวังพึ่งปาฏิหาริย์แล้วว่าจะเจอหรือเปล่าสำหรับ TF 3 ดาวแล้วเจอ TF ตัวที่2มาไม่ใช่ตัวที่2ครับตัวที่5แล้วได้เป็นตัวที่6มาแล้วครับขาดอีกแค่1ตัวเท่านั้นหรือเปล่าไม่ใช่ครับขาดอีก2ตัวเพราะว่ายังไม่ได้ dupe ขาดอีกแค่2ขาดอีกแค่1ตัวตอนนี้ยังไง TF ตัวสุดท้ายกับเงินที่ หมดแล้วและเรียบร้อยไง TF 3 ดาวมาแล้วและ dupe ไปเลยครับ TF 3 ดาวกับ The Crew 5ตัว3ดาว End game <laughs> ก็ถือว่าพลิกเกมได้ดีนะครับในตานี้ถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้คือแพ้แน่นอนก็ถือว่าพลิกเกมไปนะแต่ว่าคนอื่นไม่ตัดอีกแล้วครับ TF <laughs> ทำไมไม่เก็บ TF กันวะเนี่ยถ้าเกิดไปเล่นก็แนะนำนะทุกคนส่องบอร์ดบ่อยๆแล้วก็ตัด TF นะครับไม่งั้นมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะก็ต้องขอบคุณคุณวันมอที่ส่งคลิปเข้ามาด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดใครมีคอนเทนต์แปลกๆเว่อร์ๆอะไรก็สามารถส่งมาได้ที่แชทแฟนเพจผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ข้างใต้ให้นะสามารถทักมาได้เลยแล้วถ้าเกิดผมไม่ได้ตอบช้ายังไงก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดผมไม่เห็นนะครับแล้วถ้าเกิดผมเห็นผมจะไล่ตอบทุกคนแน่นอนก็ขอบคุณทุกคนที่ส่งเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยแล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยไว้เจอกันนะผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน